สวัสดีครับ ดวงประจำสัปดาห์กับผมคฑา ชินบัญชร วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกลิ้งกลิ้งและกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สัปดาห์นี้ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน คุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ครองราชสมบัติ สิบ ถ้วย สองคฑาสุครีพและพาลี ทศกัณฐ์จอมปีศาจ เฮงยืนหนึ่งเรื่องความรักความสัมพันธ์ครับ ช่วงนี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษอยู่เฉยๆ เขาก็รักก็ทักไลน์มาครับ ครอบครัวมีข่าวดี มีโอกาสในการทำธุรกิจใหม่ๆ มีเสน่ห์ในงาน โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจ คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักครับ มีโชคดีในช่วงกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อสูงวัยกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง นำโชคที่ดีมาให้ครับ และสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันจันทร์ยังมีโอกาสดีได้เจอเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิม มีเกณฑ์พบปะพูดคุย มีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องการงานและธุรกิจครับ ระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารช่องท้องเป็นพิเศษ ทิศเหนือทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล สอง ห้า หนึ่ง หก เป็นชุดเลขมงคล คุณที่เกิดวันจันทร์พิมพ์หนังสือธรรมะแจกหนังสือธรรมะเป็นธรรมทาน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิราชาคตะรสา สิบห้า จบ และสวดบทมหาจักรพรรดิหลวงปู่ดู เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่สองถ้วย ข่าวดีสามประสูติ พาลีพบนางมณโฑ ไพ่เจ้าหญิงคฑา นางสีดา ลุยไฟ สัปดาห์นี้เด่นสุดๆ และเฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์คือคุณที่เกิดวันอังคารครับ งานประจำก้าวหน้าสุดๆ ผู้ใหญ่ส่งเสริม ธุรกิจรุ่งเรือง ดวงชะตาฟ้าเปิด มีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน ความก้าวหน้า เลื่อนตำแหน่ง รวมไปถึงเริ่มต้นงานใหม่ การลงทุนโดดเด่นเป็นพิเศษครับ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ยี่สิบหก สิงหา ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าครับ คนโสดพบรักแท้ ยังมีเกณฑ์ขยายครอบครัว มีบุตรซื้อบ้าน กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน ยังมีข่าวดีจากทางไกลด้วยนะครับ ระมัดระวังของมีคมในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหา และวันที่ หนึ่ง กันยา ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่งอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ สาม สี่ ห้า เก้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญถวายสังฆทานสิ่งของจำเป็นแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด แปด จบ และสวดขันธปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้ ได้อิทธิพลของไพ่เจ้าชายดาบขันธกุมารเก้าคฑาท้านนทก The World สวงสวรรค์ เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้คู่กับคุณที่เกิดวันอังคารเลยครับ ธุรกิจท่องเที่ยวงานบริการมีข่าวดีโดดเด่น ธุรกิจเกษตร งานที่เกี่ยวกับตัวเลขการเงินบัญชี มีผลกำไรตอบแทนมาก มีเกณฑ์ขยับขยายก้าวหน้า ผู้ชายอ่อนวัยกว่า ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้อให้โชค สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหัน การเดินทาง การติดต่อประสานงาน เอกสารสัญญา สำเร็จตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับ ใครโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทาง และยังมีโชคฟลุกๆในสัปดาห์นี้อีกด้วยครับ ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล หก เก้า หนึ่ง สอง ถือเป็นชุดเลขมงคล ทำบุญกับคนชราผู้สูงวัย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด สิบเจ็ด จบ และสวดโพชฌังคปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่ราชาดาบ พระอิศวร เฮอร์มิต พระฤาษีชนก เจ้าหญิงถ้วย นางมณโฑ เฮงยืนหนึ่งในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับวิชาการ งานด้านการศึกษา การสอบ การแข่งขัน มีเกณฑ์สำเร็จดีครับ ทั้งน้องๆนักเรียน นิสิตนักศึกษา รวมไปถึงเอกสารสัญญาพูดคุยกันได้ ของหายมีเกณฑ์ได้คืน ธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม ธุรกิจบันเทิง โดดเด่น มีเกณฑ์ขยับขยาย มีความก้าวหน้า แต่ต้องระมัดระวังเข้าใจผิดกับคนใกล้ชิด บริวารนำโชคมาให้ งานประจำสัปดาห์นี้สำหรับคุณที่เกิดวันพุธกลางคืน มีแรงกดดันสูง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องความผิดพลาดนะครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุน้อยกว่า ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการประสบผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียง ทำบุญทุนการศึกษาให้ผู้ด้อยโอกาส ให้กับพระเณร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมด สิบสอง จบ และสวดอาตานาติยปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระอินทร์ ไพ่สามดาบ พาลีชิงนางมณโฑ ไพ่ Justice ความยุติธรรม เฮงยืนหนึ่งงานราชการทหารตำรวจครับ สัปดาห์นี้งานประจำงานราชการก้าวหน้าผู้ใหญ่ส่งเสริม เอกสารสัญญาคดีความได้รับชัยชนะเรียบร้อยดี แต่ความรักมีคู่แข่งแล้วนะครับ ต้องให้เวลากับคนที่รักและต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมด้วย ยังต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดและการกระทำ อาจเกิดความเข้าใจผิดหงุดหงิดใจกันได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาและวันที่ หนึ่ง กันยา ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุซ่อมรถซ่อมบ้านด้วยนะครับ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้เป็นทิศมงคล ห้า สาม เก้า แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญกับผู้พิการ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดพระสัมสามวิสเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบ และสวดบารมี สามสิบ ทัศ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระรามแผงสอนหนึ่งดาบ พาลีเจรจาสองดาบ พระรามตามหานางสีดา คือไพ่เจ้าชายคฑา เฮงยืนหนึ่งธุรกิจงานด้านต่างประเทศ ธุรกิจขนส่ง งานด้านกีฬา ธุรกิจ outdoor ธุรกิจออนไลน์ และงานประจำ โอ้โห เยอะมาก รุ่งเรือง งานด้านต่างประเทศ เดินทาง ธุรกิจขนส่ง รับทรัพย์แบบจัดเต็มเลยครับ ระวังเรื่องเอกสารสัญญาล่าช้าผิดพลาด ช่วงนี้คุณที่เกิดวันศุกร์ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนครับ แต่มีโชคดี จากคนรัก สำหรับคนโสดจะพบรักจากการเดินทางด้วยครับ และยังมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหัน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมในการเดินทางแบบกระทันหันด้วย มีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่และรถใหม่ แต่ต้องดูเรื่องเอกสารสัญญาให้รอบคอบด้วย คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ระวังกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและสายตาเป็นพิเศษครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้เป็นทิศมงคล ผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้อ ผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่ง อายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ หนึ่ง เก้า สอง แปด เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญถวายผ้าไตร สบง จีวร สังฆติ ผ้าอาบน้ำฝน อัฐบริขาร เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดวัตตกะปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่ The Empress จักรพรรดินี สังหารนนทก เดท ไพ่ราชาถ้วย King of Cups ท้าวมาลีวราช เฮงยืนหนึ่ง สำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ ด้าน Beauty ครับ ธุรกิจ Beauty ธุรกิจแบรนด์เนม สินค้า Rare Item ต่างๆ ของสวยงาม รับทรัพย์ครับ ช่วงนี้ยังมีข่าวดีจากคนรักและครอบครัวด้วย และสำหรับใครที่โสดต้องระมัดระวังเล็กน้อย เรื่องของรักลวงตา คนที่เกิดวันเสาร์อย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้กับใครนะครับ ช่วงนี้รักแบบศึกษาดูใจกันไปก่อน ไม่เช่นนั้นอาจจะไปรักคนมีเจ้าของ หรือว่าอาจจะโดนหลอกได้ครับ งานด้านการแพทย์ งานสาธารณสุข ก้าวหน้าสุดๆ ช่วงนี้มีเกณฑ์ขยับขยาย ได้รับข่าวดี มีความรุ่งเรืองดี ผู้ชายขาวสูงวัยกว่านำโชคที่ดีมาให้ ระมัดระวังเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกเป็นพิเศษนะครับ สำหรับคุณที่เกิดในวันเสาร์ครับ ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศเหนือเป็นทิศมงคล สาม หก เก้า สี่ เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ บริจาคข้าวสาร ทำบุญกับผู้ที่สูญเสีย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง มูลนิธิปอเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญู หรือมูลนิธิใกล้บ้าน ถือเป็นทานบารมีครับ สัปดาห์นี้สวดโสมานกะริถาโทสิบจบ และสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่พระจันทร์ The Moon ไพ่เก้าเหรียญนางสีดา ไพ่ The Lovers ความรักพิธีแต่งงานหรือพิธีสยุมพรครับ คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เฮงยืนหนึ่งธุรกิจที่ดิน ซื้อขายที่ดินมีข่าวดีเป็นพิเศษครับ ยังมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือว่าได้รับทรัพย์สินเงินทอง รถบ้านที่ดินจากผู้ใหญ่อีกด้วย งานประจำมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจครับ จะเปลี่ยนงาน จะเลื่อนตำแหน่ง จะขยับขยายงาน จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลย สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอาทิตย์ต้องพกความมั่นใจไว้ครับ งานด้านการแสดง อินฟลูเอนเซอร์ งานด้าน บิวตี้บล็อกเกอร์ โดดเด่น งานเข้าแบบจุกๆ รับทรัพย์แบบจัดเต็มครับ แต่การลงทุนในเรื่องตัวเลขการเงินต้องรอบคอบเป็นพิเศษ ระมัดระวังเส้นเลือด หัวใจความดัน และยังต้องระวังซ่อมรถซ่อมบ้านเล็กน้อยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ในวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ การเดินทางทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล หก เก้า แปด หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญทุนการศึกษา อุปกรณ์การศึกษา เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดรัตนปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตครับ ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ทุกเช้าวันจันทร์เรากลับมาพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปังวันไหนต้องระวังต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อย่าลืมพบกับกิจกรรมพิเศษเที่ยวเมืองน่าเที่ยว กับผมคฑา ชินบัญชร และ พี ที แม็กการ์ด นะครับ สวัสดีครับ